สำหรับใครนะครับที่สนใจ ที่จะสั่งจองวัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยนะครับ ฟังทางนี้เลยครับ วันนี้เนี่ยทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ ได้ประกาศนะครับให้ประชาชนทั่วไปเนี่ย เปิดจองวัคซีนซิโนฟาร์มรอบ 2 ได้แล้วนะครับ โดยจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในวันพุธที่ 4 สิงหาคมนี้ครับสำหรับบุคคลธรรมดานะครับ รอบ2นะครับจะเป็นจำนวน 75,000 รายนะครับ โดยจะให้ลงทะเบียน 2 รอบนะครับ คือ 10 โมงเนี่ยคุณต้องเข้าไปลงทะเบียน นะครับ ลงทะเบียนในระบบนะครับ เพื่อที่จะแสดงความเจตจำนงว่าจะขอรับวัคซีนนะครับ ต่อมาเวลา 14 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 2 เนี่ย ต้องเข้าไปจองวัคซีน ในระบบนะครับ สำหรับใครที่ลงทะเบียนสำเร็จไปในช่วง 10 โมงนะครับ อีกประเด็นก็คือ คนที่ลงทะเบียนสำเร็จเนี่ยทั้งหมดแล้วเนี่ยสามารถจะจองวัคซีน เลือกโรงพยาบาลแล้วก็เลือกวันนัดวันฉีด และโอนเงินให้เสร็จสิ้นได้ตั้งแต่วันที่ 4 เวลา 14 นาฬิกาหมายความว่าพอจองเสร็จเนี่ย คุณสามารถชำระเงินได้เลยนะครับ แต่เขากำหนดเวลาให้วันที่ 4 ถึงวันที่ 6 สิงหาคม วันที่ 6 สิงหาคมเนี่ยก่อน 18 นาฬิกานะครับ หากไม่ได้ชำระเงินตามเวลาที่กำหนดเนี่ย ทางระบบเนี่ยจะคัดชื่อออกโดยอัตโนมัตินะครับ ทางราชวิทยาลัยยัง บอกอีกนะครับว่าจะมีการเปิดให้บุคคลทั่วไปและประชาชนธรรมดาเนี่ยเปิดจองวัคซีนทุกวันพุธนะครับ แต่จำนวนบุคคลเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับโควต้าของวัคซีนในแต่ละสัปดาห์ด้วยนะครับ การลงทะเบียนเนี่ยก็จะง่ายๆนะครับ ลงได้ 2 ช่องทางคือทาง www.sinopharm.cra.ac.th นะครับ 2 คือผ่านแอปพลิเคชัน CRASINOP นะครับ ทั้งระบบ iOS และ Android นะครับ นี่เป็นข้อมูลข่าวสารเบื้องต้นนะครับ 4 สิงหานะครับ ลง 2 รอบ 10 โมงกับบ่าย 2 นะครับ 14 นาฬิกานะครับ ใครสนใจเตรียมตัวไว้ได้เลยครับ 75,000 รายครับ ขอบคุณครับ